รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราลงพื้นที่จังหวัดสกลนครกันนะครับวันนี้เลขาธิการสทนช.ติดตามการบริหารจัดการน้ำหนองหานที่จังหวัดสกลนครเลขาธิการสทนช.ลงพื้นที่จังหวัดสกลนครเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะแผนการระบายน้ำหนองหานและพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยในจังหวัดสกลนครดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช.ลงพื้นที่บริเวณประตูระบายน้ำสุรัสวดีตำบลตาตงวัฒนาอำเภอพลนาแก้วและประตูระบายน้ำบ้านหนองบึงตำบลด่านม่วงคำอำเภอศรีโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำหนองหานแนวทางการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยโดยมีผู้อำนวยการโครงการชลประทานสกลนครผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 จังหวัดสกลนครหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครประมงจังหวัดสกลนครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอำเภอในพื้นที่ตลอดจนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลสำหรับหนองหานจังหวัดสกลนครมีพื้นที่ประมาณ 77,000 ไร่รองรับน้ำลำน้ำ 21 สายมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ 266 ล้านลูกบาศก์เมตรโดยวันที่ 9 กันยายน 2568 มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 260.592 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น 97.63% ของความจุ
เรียนอย่างนี้นะครับว่าในวันนี้เนี่ยที่ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มาลงพื้นที่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งจังหวัดสกลนครได้วางแผนการบริหารจัดการน้ำและการระบายน้ำผ่านประตูน้ำ
เนื่องจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำในบึงหนองหานนะครับมีปริมาณน้ำจำนวนมากนะครับ
สุรัสวดีอัตราการระบาย 230 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เนื่องจากได้รับอิทธิพลอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
พร้อมนำอุปกรณ์เครื่องจักร ตัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำพร้อมทั้งผันน้ำออกจากลำน้ำพุง
พายุทาชิกิพายุ วิภาแล้วก็ในส่วนของ
ผ่านล่องช้างเผือก
ฟ้าด้วยนะครับประกอบกับในเรื่องของร่องมรสุมนะครับที่พัดผ่านในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมีมาอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงวิกฤตในอัตรา 45 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอัตรา กำหนดอัตราการระบายน้ำสูงสุดที่ประตูระบายน้ำ
ทำให้ปริมาณน้ำในส่วนของตัวบึงหนองหานเนี่ยนะครับมีมากถึง 100 กว่าเปอร์เซ็นต์
บ้านหนองบึงอัตรา 170 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและประตูระบายน้ำ
นะครับ
บ้านนาขามอัตรา
แล้วก็มีแนวโน้มที่ยังจะมีปริมาณฝนที่จะเข้ามาในพื้นที่นี้ได้อีกนะครับ
240 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยให้การพร่องน้ำเป็นไปตามเกณฑ์
ส่วนอ่างเก็บน้ำที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดสกลนครก็จะมีในส่วนของเขื่อน
รักษาระดับน้ำไว้ที่ 156 มลทก.
เก็บน้ำน้ำอูนนะครับที่มีปริมาณน้ำมากด้วยเช่นกัน
เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบ รอบหนองหานและให้เขื่อนน้ำพุงหยุดการระบายน้ำ
นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสทนช.
ในช่วงวิกฤต โดยให้ประเมินสถานการณ์น้ำ พิจารณาทุกสัปดาห์
ก็ประสานกับทางจังหวัดนะครับทางกรมชลประทานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในส่วนนี้นะครับณขณะนี้ในส่วนของตัวบึงหนองหานเองก็มีการระบายน้ำไปอย่างต่อเนื่องนะครับโดย
ซึ่งปัจจุบันประตูน้ำ และประตูระบายน้ำสุรัตวดีเปิดบาน ระบายน้ำทั้ง 3 บานมีระยะยกบาน 300 เซนติเมตร
ที่คำนึงถึงในเรื่องของท้ายน้ำด้วยนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็ถือว่า
และระบายน้ำ 122.887 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยไม่เกิดผลกระทบต่อพื้นที่ด้านล่างและท้ายหนองหาน
เป็นโชคดีนะครับที่ ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงยังไม่ได้มากนะครับก็ถือว่าปริมาณน้ำโขงเนี่ยต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างมากนะขณะนี้
และประตูน้ำ บ้านหนองบึงได้แขวนบานประตูน้ำทั้ง2บานระบายน้ำ
นะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่มีความจำ เป็นที่ต้องเร่งระบายน้ำออกไปนะครับรวมทั้งในส่วนของ
9.91 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พร้อมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ2 เครื่อง
อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนน้ำอูนด้วยนะครับที่จะพร่องน้ำออกไป
และเครื่องสูบน้ำ7 เครื่อง ทำให้สามารถเพิ่มการระบายน้ำ
เนื่องจากในช่วงนี้อย่างที่นำเรียนนะครับว่า
ได้เพิ่มกว่า 2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน
ยังอยู่ในฤดูฝนนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนพอสมควรในเรื่องของ
เพื่อเร่งระบายน้ำในหนองหานและลำน้ำก่ำในช่วง ประตูระบายน้ำสุรสวดีประตูระบายน้ำหนองบึง
ร่องมรสุม โดยปกติแล้วควรที่จะลงไป
ที่มีความยาวกว่า
พาดใน
20 กิโล
พื้นที่ทาง
ซึ่งคดเคี้ยวและเป็นที่ลุ่มต่ำดร.
อีสานตอนกลางหรือตอนล่างนะครับ
สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
แต่ในขณะเดียวกันหรือในส่วนของภาคกลางนะครับ แต่ในขณะเดียวกันในช่วงนี้เนี่ยวันสองวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะ
สทนช. กล่าวว่าแนวทางการบริหารจัดการน้ำในหนองหาน
ร่องมรสุมที่จะพาดผ่านขึ้นมาตอนบนได้นะครับ
ของจังหวัดสกลนครค่อนข้างได้ผลโดยการระบายน้ำ
เนื่องจากในส่วนของตัวอิทธิพลของ
ได้คำนึงถึงบริเวณท้ายน้ำด้วย ประกอบกับบริเวณน้ำในแม่น้ำโขงยังต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างมาก
พายุเตปาเองนะครับที่สลายตัวแล้วก็ทำให้ในเรื่องของ
ดังนั้นจังหวัดสกลนครจึงจำเป็นต้องเร่งระบายน้ำออก
ร่องมรสุมที่จะ ดึงขึ้นไปที่จะพาดผ่านขึ้นมาตอนบนในส่วนนี้แล้วก็
ให้อยู่ในระดับควบคุมได้อย่างไรก็ตามช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงฤดูฝน
ปริมาณฝนก็มีแนวโน้มที่อาจจะมีได้มากในส่วนหนึ่ง
และสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนจึงจำเป็นต้องวางแผนในการบริหารจัดการน้ำในหนองหานตลอดจนพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
นะครับก็ถือว่าทางจังหวัดนะครับสกลนครได้ดำเนินการในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำตรงนี้เชิงบูรณาการนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางกรมชลประทานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับทางกรมประมงเองนะครับที่ดูแลในเรื่องของบึงหนองหานด้วยก็ถือว่าเป็นการที่จะบริหารกันอย่างต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดนครพนมนะครับเพราะว่าการ น้ำจากบึงหนองหานที่จะผ่านไปตรงนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องไปออกที่แม่โขงนะครับแม่น้ำแม่โขงที่จังหวัดนครพนมเพราะนั้นก็เป็นการประสานงานทั้งในส่วนของจังหวัดสกลนครและนครพนมครับ โดยในพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของศูนย์อำนวยการน้ำส่วนหน้าชั่วคราวที่จะดูลุ่มน้ำโขงตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเดิมที ศูนย์นี้เราตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคายแต่พรุ่งนี้เราจะประชุมที่จังหวัดสกลนครนะครับแล้วก็ให้จังหวัดอื่นๆเนี่ยเป็น ออนไลน์เข้ามานะครับเพราะว่าในจังหวัดอื่นๆก็ยังมีในส่วนของอ่างเก็บน้ำนะครับที่จะมีปริมาณน้ำค่อนข้างมากที่จะต้องมีการหารือร่วมกันนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าอย่างเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนะครับก็อยู่จังหวัดอุดรธานีแล้วก็ต้องไปออกที่ทาง บึงกาฬในส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูด้วยกันนะครับว่าในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำที่จะให้เกิดผลกระทบน้อยที่สุด